เสมาหลวงปู่เอี่ยม เนื้อนวะ 1,000 นะครับ
โทษนะครับ
มีสองแบบนะครับ
นี่คือแบบปั๊มหรือเปล่า
ปั๊มจะอยู่
แล้วก็เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยม200ก็มีนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาที่วัดสะพานสูงนะครับ วัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ อยู่ตำบลคลองพระอุดมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้เรามาถึงวัดเลยนะครับ ก็เคยพาเพื่อนๆมาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ทางวัดก็มีวัตถุมงคลใหม่ๆออกมาเรื่อยนะครับ เราก็จะมาอัปเดตและก็พาเพื่อนๆชมอยู่เรื่อยๆนะครับ วันนี้มาตรงวันอาทิตย์นะครับ คนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราตามไปด้วยกันนะครับ ตามไปชมด้วยกันถึงที่เลยวันนี้ ดูสิเพื่อนๆคนมาเยอะมากเลยรถจอดเต็มเลยนะครับวัดสะพานสูงก็เป็นวัดของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วันนั้นผมไปวัดหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะครับ นี่จะเป็นคนละเอี่ยมนะครับ นี่เป็นหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนะครับ เพื่อนๆผู้คนมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมวัตถุมงคลก่อนครับวัตถุมงคลอยู่ด้านนี้นะครับ ครับศาลาบูชาวัตถุมงคลสะพานสูงนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมกันนะครับ
นี่ใช่ไหมอันนี้ผมหยิบมาสามพี่เนี่ยสามองค์นี้ผมไม่โชว์นะ โอเคครับใช่แต่สามองค์ยังไม่ได้วางเลยปั๊บเดี๋ยวแม็กเลย แม็กเลย ได้
เอาท้าวเวส
นี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะครับ รุ่น 125 ปีนะครับ 1,500 นะครับเพื่อนๆเนี่ย แบบตั้งหน้ารถก็800นะครับ
ไม่ได้ทำครับ ท้าวเวส
นี่2,000นะครับ
ท้าวเวสทั้งสององค์
เหรียญนะครับ
ครับ
นี่3,000นะครับลมดำ ปิดตาจัมโบ้นะครับฝังตะกรุดรุ่น5พ.ศ. 2553นะครับ500นะครับ
มีลูกคนก็เหนื่อยนะ มีแฟนสี่คนไม่รู้สนุกสนาน ไม่ต้องหลับไม่ต้อง
แล้วก็จะมีเลสข้อมือเงินนะครับบูชา 14,000นะครับ นี้เป็นเหรียญ ทองแดงนะครับ เหรียญละ200นะครับ ทองแดงทองเหลือง นี่เป็นชุดห้อยหน้ารถนะครับ700นะครับ
น่าจะไม่รู้เหมือนกันอาจารย์มันไม่ได้ขายของเขานะ
ท้าวเวสสุวรรณเนื้อเงิน 2,500 นะครับ แบบเป็นชุด 2,000
อันนี้เป็น
เหรียญรูปไข่เนื้อเงิน 2,500 นะครับ
แดง
สวยอยู่นะ
สวยเลยอย่างไรไหม
อันนี้เงิน
นี้เป็นเหรียญใบมะขาม
อันนี้เป็นเงินแท้อยู่อันนี้
2,000 นะครับเป็นชุดนะครับเล็กๆนะครับ
อันนี้สร้างแค่999เหรียญ มีเลข number ทุกเหรียญ
เหรียญรุ่นเจดีย์เสาหงส์ 2,000 นะครับ นี่เหรียญละ100นะครับเหรียญละ100ปี65นะครับ
เนี่ย
พระใบมะขามนะครับ
แปะโป้งเข้ามา
เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ125 ปีขนาดใหญ่เนื้อนวะ 1,500 นะครับ แล้วก็มีเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยม เนื้อนวะ 1,000 นะครับ
โทษนะครับ
มี2แบบนะครับ
นี่คือแบบ
ปั๊มจะอยู่ จะเป็นอย่างนี้
แล้วก็เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยม 200 ก็มีนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับ
แล้วก็มาม้วนม้วนแล้วจะเป็นอย่างนี้
อ๋อแล้วก็เอาไปถัก
ถัก
ก็เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยม
แบบเขียนมือถักไม่มี
เนื้อทองแดงก็200นะครับ
ลงมือไม่มีจานมือหรือจานมือไม่มีแล้วโยม หมดตั้งแต่วันแรกแล้วโยม
แล้วจะแยกกันยังไงครับหลวงพ่อ
เนื้อเงินนี่ 2,000นะครับเนื้อเงิน
ว่าเป็นแบบถักจานมือกับ
รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมก็ 2,000 นะครับ
ขนาดไม่เหมือนกันพี่กล่องก็จะไม่เหมือนกัน
กล่องจะเป็นกล่องเล็ก
เป็นกล่องแก้ว
เหรียญเงินก็หลักพันนะครับ
เป็นกล่องกระจกเลยข้างหน้าเป็นกระจกแล้วก็แป
อ่า
ถ้าเป็นเหรียญ
ะเขียนไตรมาส
ทองแดงแล้วก็เนื้อทองเหลืองก็ 200นะครับ
ครับแล้วก็ตะกรุดก็จะดอกเล็กกว่า
ยังครับยัง
ความเล็กเล็กกว่าแต่ยาวเท่ากัน
อาจจะม้วนเล็กกว่า
รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนี่ก็
ความมวลเล็กกว่าแล้วก็ยาว
ปั๊มโค้ดเหมือนกันไหมครับ
3,000 นะครับ
ปั๊มเหมือนกันครับแต่ว่ากล่องเกิ่งไม่เหมือนกันเลย
2 4 6 8 10 12
อันนั้นจะปั๊มพศด้วยแล้วก็ปั๊มโค้ดแต่อันนี้จะปั๊มแต่โค้ดไม่มีพศ
2 2 24
อ๋อถ้าจานมือจะมี
เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่
มีพศ
ปั๊มพศให้
เอี่ยมก็ 200นะครับ
แบบปี65ปี64ก็จะตอบ65 64อย่างเงี้ยครับพี่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเขียนสพศ
อืมแต่อันนี้จะมีแต่ปั๊มแต่สพสอย่างเดียว
ใช่ครับ
โอเค
รูปหล่อนี่500นะครับ เนื้อชนวนนะครับ
เอากี่เม็ดครับ หั่นไหมเป็นชุด
รูปหล่อเนื้อเงินนี่3,000นะครับ
องค์เล็ก 1,000 องค์องค์ใหญ่ 1,000 องค์ด้านหลังมี number อยู่แต่ว่าเขาจะไม่ได้ให้เลือก
ตรงนี้เป็นขนาด พยัญนะครับ
ครับแล้วก็ใส่เหรียญดอก
16 คูณ 19นะครับ400นะครับ
ครับ
แต่ส่วนทุกองค์นะครับ
ใช่ครับ
นะ
องค์เล็กครับเลือกองค์ไหมครับ
ภาพหลวงปู่เอี่ยมก็200นะเพื่อนๆ
ดูเลยครับ
แขวนหน้ารถนั่นก็200สติกเกอร์ก็100นะครับ
เล็กหนึ่งองค์
ดีอาจารย์ สิ่งแรกก็ทีหลังเลย
หัวเลดเงินหน้ากากทองคำนี้ 9,500 นะครับสร้าง20เส้น
ผมไม่น่าจะเป็นเงิน
เงินสดอ่ะ
องค์เล็ก500
หัวเลดเงินลงยาหน้ากากทองคำ
ลง
10,000 นะครับสร้าง 20เส้นนะครับ
เก็บที่เสาโยมนะถ่ายรูปไปได้เลย
หัวเลดลงยานี่ 4,000 นะครับสร้าง25เส้นนะครับ
ไม่ได้ออกวัดพี่ วัดอื่นที่วัดพระจุลไม่มีครับ
สึก
แต่ถ้าออกวัดอื่น
มีคืนมา
ครับ
รุ่น125 ปีเลย
นี่เป็นพระติดปิดตานะครับพระปิดตาเล็กไม้ตะเคียนสร้าง 1,000 องค์บูชา500นะครับ พระปิดตาใหญ่ไม้ตะเคียนบูชา800นะครับ สร้าง 1,000 องค์นะครับ เป็นไม้ตะเคียนนะครับ
ถามได้นะโยมนะสอบถามได้นะ
พระปิดตาพศ125 ปีนะครับ ไม่ใช่พศนะครับพระปิดตา125 ปีพิมพ์เล็กบูชา200นะครับเนี่ยบูชา200แล้วก็พระปิดตา125พิมพ์กลางบูชา300นะครับ มีพิมพ์กลางกับพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กนี่200พิมพ์กลางนี่300แล้วเป็นตะกรุดทองแดง 1,100 นะครับ เหรียญข้าวหลามตัดนี่200นะครับ หลังจากผมพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบขอพร เป็น รูปหล่อนะครับ คนที่มากราบหลวงปู่ก็จะมากราบขอพรตรงนี้นะครับ
ถ่ายไหมพี่เดี๋ยวผมยืนถ่ายให้ไหม
อ๋อนี่เช่า บูชาแบบใหญ่ใช่ไหมครับ
อืม
เท่าไหร่หรือปิดตาแบบนี้
500
500นะครับปิดตาใหญ่แบบบูชา องค์ละ500นะครับ รูปหล่อตรงนี้ก็สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2480 นะครับ เป็นรูปหล่อของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เราก็มากราบขอพรท่านตรงนี้นะครับ มาตรงวันอาทิตย์นะครับคนก็จะเยอะหน่อยนะครับ นี่ครับคนเข้าคิวไปกราบ รูปเหมือนท่านนะครับถือว่าเป็นรูปเหมือนท่านเก่าแก่นะครับเป็นรูปหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่คนต้องเข้าคิวนะครับ สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2400 นะครับ400น่าจะประมาณ480นี่แหละครับ เมื่อกี้ผมก็อ่านมาแล้วแหละ <laughs> จำไม่ค่อยได้ต้องขออภัย แต่คนมาขอพรตรงนี้เยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปหล่ออีกที่หนึ่งนะครับ ผมเคยมาวันธรรมดาคนก็เยอะนะเพื่อนๆ บารมีท่านสูงมากนะครับสำหรับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ถือว่าเป็นที่เคารพศรัทธา ของผู้คนเลยทีเดียว ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพิพิธภัณฑ์ ก็จะจัดแสดงไว้ให้เราชมนะครับ ประวัติหลวงปู่เอี่ยมอย่างเงี้ย ส่วน พิพิธภัณฑ์ด้านบนก็จะไม่ให้ถ่ายรูปนะครับเพื่อนๆก็เลยไม่ได้ขึ้นไป เขาไม่ให้ถ่ายเป็นวิดีโอครับ นี่ก็เป็นวัตถุมงคลแต่ละรุ่นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ